เวทนาร้อยแปดนัยยะที่หนึ่ง นายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะได้กล่าวกับท่านพระอุทายีว่า ท่านพระอุทายีพระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้เท่าไร ท่านพระอุทายีตอบว่า คหบดีพระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้สาม คือสุขเวทนาทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา คหบดีพระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้สามประการดังนี้ ข้าแต่ท่านพระอุทายี พระผู้มีพระภาคไม่ได้ตรัสเวทนาไว้สามประการ พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้สองประการ คือสุขเวทนาทุกขเวทนา เพราะอทุกขมสุขเวทนาพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในสุขอันสงบอันประณีตแล้ว ท่านพระอุทายีได้กล่าวคำเดิมเป็นครั้งที่สอง และนายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะก็ได้กล่าวยืนยันคำของตัวเองเป็นครั้งที่สอง ท่านพระอุทายีได้กล่าวคำเดิมเป็นครั้งที่สาม และนายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะได้กล่าวยืนยันคำของตัวเองเป็นครั้งที่สาม ท่านพระอุทายีไม่สามารถจะให้นายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะยินยอมได้ นายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะก็ไม่สามารถจะให้ท่านพระอุทายียินยอมได้ ท่านพระอานนท์ได้สดับถ้อยคำเจรจาของท่านพระอุทายีกับนายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะ จึงได้กราบทูลถ้อยคำเจรจาของท่านพระอุทายีกับนายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะทั้งหมดแด่พระผู้มีพระภาค เมื่อท่านพระอานนท์กราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า อานนท์ นายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะ ไม่ยอมตามบรรยายอันมีอยู่ของพระอุทายี และอุทายีก็ไม่ยอมตามบรรยายอันมีอยู่ของนายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะ อานนท์แม้เวทนาสองเราได้กล่าวโดยปริยายถึงเวทนาสามเวทนาสี่เวทนาห้าเวทนาหก เวทนาสิบแปดเวทนาสามสิบหก เวทนาร้อยแปดเราก็กล่าวแล้วโดยปริยาย อานนท์ธรรมอันเราแสดงแล้วโดยปริยายอย่างนี้แล ผู้ใดไม่รู้ตามด้วยดีไม่สำคัญตามด้วยดีไม่ยินดีตามด้วยดีซึ่งคำที่กล่าวดีพูดดีของกันและกัน ในธรรมที่เราแสดงโดยปริยายอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นจะได้ผลอันนี้คือจักบาดหมางทะเลาะวิวาท ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปากอยู่ อานนท์ธรรมอันเราแสดงแล้วโดยปริยายอย่างนี้ ผู้ใดรู้ตามด้วยดีสำคัญตามด้วยดี ยินดีตามด้วยดี ซึ่งคำที่กล่าวดีพูดดีของกันและกัน ในธรรมที่แสดงโดยปริยายอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นจะได้ผลอันนี้คือจักพร้อมเพรียงบันเทิงไม่วิวาทกัน เป็นเหมือนน้ำนมระคนกับน้ำแลดูกันด้วยสายตาเป็นที่รักอยู่